สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้วสำหรับประเด็นกัน กันตถาวรนะคะ ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำตอนนี้นะคะศาลเนี่ยยังไม่ให้ประกันตัวใด ๆนะคะ ปมข่าวอื้อฉาวนะคะของ The Icon Group นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยได้มีคนนะคะออกมาแฉวีรกรรมของกันเนี่ยในช่วงแต่ละปีที่ผ่านมาสนั่นโซเชียลเลยค่ะ และดูเหมือนว่าเนี่ยจะไม่จบง่ายๆแน่ๆนะคะ เพราะว่าได้มีคนนะคะที่เคยไปออกรายการเป็นสตรีมเมอร์และ แต่งคอสเพลย์นะคะ ตอนที่กันนั้นนะคะ เป็นพิธีกรอยู่ที่รายการรายการหนึ่งนะคะ โดยได้ออกมาแฉเพิ่มอีกว่า ตั้งแต่ฉันเคยออกรายการกับเขาครั้งนั้น ฉันก็ไม่เคยชอบผู้ชายคนนี้อีกเลย เรื่องการไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญใด ๆ นี่คือเรื่องจริง ทั้งการเล่นมุกเหยียดเพศ เหยียดสติปัญญามาครบ และแน่นอนค่ะ ฉันไม่ดูรายการที่ตัวเองออกเลย เพราะไม่กล้าดูว่าเขาตัดต่ออะไรออกไปบ้าง เดี๋ยวอารมณ์เสียมากกว่าเดิม วงเล็บภาพนี้เพื่อนส่งมา นอนเล่นในคุกให้สนุกนะ บอสกัน พร้อมทางนี้นะคะ แต่เจ้าตัวก็ไม่วายนะคะ ที่จะโดนคนนะคะ เข้ามาในคอมเมนต์ว่าทำไมถึงไม่ออกมาพูดในตอนนั้นนะคะ มาพูดทำไมในตอนนี้นะคะ โดยเจ้าตัวนะคะได้ออกมาชี้แจงเพิ่มว่าทำไมเรื่องบอสกันไม่ออกมาพูดหลังอัดเสร็จนะคะ ถ้างานเนี่ยรบกวนคนถามนะคะ ช่วยออกมาปรับให้เราฐานผิดสัญญาหน่อยสิ เพราะนี่ก็อยากพูดตั้งแต่ครั้งนั้นเหมือนกัน และก็ได้คอมเมนต์เพิ่มอีกว่า การไปอัดรายการเขามีการให้เซ็นสัญญาเก็บความลับอะไรต่างๆ นานา เพื่อไม่ทราบ ขนาดในไลฟ์เราอะยังตะกุกตะกะที่จะเล่าเลย กลัวบางอย่างมันจะกระทบถึงเรื่องการทำงานฝั่งทีมงาน แต่เข้าใจได้ ถ้าคนไม่เคยทำตรงนี้จะไม่ทราบ ค่าปรับไม่ใช่100 200นะเธอ เป็นแสนเป็นล้านจ้า และเจ้าตัวนะคะยังเผยอีกว่าใด ๆนะคะ ทีมงานของ Workpoint เนี่ยนะคะ ตอนนั้นคือดูแลเราดีมาก ไปตั้งแต่ทีมสตาฟลากยาวไปจนถึงโปรดิวเซอร์ ทั้งทำงานเป็นระบบรัดกุม แต่ก็ take care ผู้เข้าร่วมรายการตั้งแต่หน้าผมและอาหารการกิน ดีมากซะจนเราเองก็เกรงใจเขาเหมือนกันกับการโพสต์นั้น เลยต้องคอมเมนต์ดักไว้ก่อนว่าทีมงานไม่ผิดเลย ผิดที่ตัวพิธีกรล้วนๆ และยังอยากให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนรายการของทาง Workpoint ต่อไปนะ เพราะเขาตั้งใจทำงานมาก บอกเลยนะคะว่างานนี้นะคะมียาวแน่นอนค่ะ